สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับใครที่นะครับถือธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำและก็ จะมาทำการรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำว่านะครับเพื่อนๆควรที่จะนะครับฟังรายละเอียดของธนบัตรดีๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเนี่ยทางเรายินดีรับซื้อนะครับโดยที่ทางเรานั้นก็นะครับมีการรับซื้อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะครับเราไม่มีการทำใบรับรองใดๆหรือใบ อะไรที่ทำให้เพื่อนๆนั้นต้องจ่ายเงินก่อนการประเมินนะครับที่นี่ซื้อขายได้จริงขอแค่เพื่อนๆนั้นนะครับ ดูในส่วนของข้อมูลดีๆนะครับถ้ามีก็ขายได้นะครับ ในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านอย่างนี้นะครับก็จะมีนะครับมีข้อความกำกับอยู่รัฐบาลไทย หนึ่งพัน บาทนะครับธนบัตรใบนี้เป็นใบจริงนะฮะเป็นของแท้นะครับซึ่งนะครับจะมีในส่วนของลายน้ำนะครับของ ธนบัตรซึ่งเป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งให้ดูตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้มีความรู้ติดตัวนะครับกรณีที่ท่านไป พบเจอธนบัตรที่หายากๆหรือมีมูลค่าสูงๆเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันนะครับท่านนะฮะจะได้รับนะครับอของที่เป็นของจริงมาก็ให้ท่านดูที่ลายน้ำนะครับตรงนี้นะครับถ้ามีก็แสดงว่าเป็นของแท้นะครับ สำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็นี่ครับจะเป็นในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เออเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับซึ่งเป็นสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านนะครับมีพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามี มีผลิตออกมาเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแนะนำนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับไปเจอตัวเลขประมาณว่านะครับขออนุญาตนะครับ ประมาณว่านะครับเลขศูนย์อย่างนี้นะครับสมมติว่าเจ็ด ศูนย์ยาวเลยอย่างเงี้ยมีราคาเกินหน้าแบงค์นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีเลขสี่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเลขศูนย์ทั้งหมดเนี่ยราคาจะสูงกว่าแต่ถ้ามีเลขศูนย์ประมาณหกตัวอย่างนี้ราคาก็จะไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ยังยังมากกว่าหน้าแบงค์อยู่นะครับสำหรับใบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเลขนะครับที่ไม่ใช่เลขตองหรือว่าเลขเรียงหรือ ธนบัตรตัวอย่างแต่อย่างไรแต่ทำไมถึงรับซื้อนี่คือเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะให้ท่านดูนะครับสามจุดง่ายๆนะครับสามจุดง่ายๆนะครับที่จะทำให้ธนบัตรของคุณขายให้เราได้ทันทีนะครับจุดที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับต้องเป็นนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับที่เป็น ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้าอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอนุสาวรีย์อย่างนี้นะครับอยู่ด้านหลังนะต้องเป็นรุ่นนี้นะ ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นแบงค์ หนึ่งพัน บาทนะครับต้องเป็นแบงค์ หนึ่งพัน บาทด้านหลังเป็นแบบนี้และจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูง่ายและค้าขายได้เลยนะครับก็คือจุดที่สามจุดนี้คือจุดสำคัญนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูธนบัตรของคุณด้านหลังนะครับด้านหลังนะจะเป็นหมวดเลขอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ซีเรียสแต่ว่านะครับธนบัตรที่อยู่ด้านหลังของคุณเนี่ยต้องมีจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นนี้นะครับต้องมีอยู่จุดจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณนะครับที่เป็นเลข หนึ่งพัน นี่นะครับ นะครับหรือว่านะครับออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับด้านหลังของธนบัตรรุ่นนี้นะครับอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับขอแค่นะครับ ธนบัตรของคุณนะครับมีหมวดตัวเลขสีแดงนะครับอยู่ด้านหลัง ซึ่งจริงๆแล้วนี่เห็นไหมครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับมีหมวดตัวเลขสีแดงอยู่ด้านหลังด้วย ซึ่งธนบัตรนะครับทุกๆรุ่นเนี่ยนะครับในส่วนของรุ่นนี้ด้วยนะครับจะมีแค่หมวดตัวเลขอยู่ด้านหน้าสีแดงเห็นไหมครับ นะครับท่านลองดูใบที่อยู่ในมือคุณนะครับด้านหน้ามีหมวดตัวเลขสีแดงแต่จะไม่พบเจอด้านหลังเป็นหมวดตัวเลขสีแดงด้วยแต่ใบนี้มีความพิเศษนะครับก็คือ นะครับมีในส่วนของนะฮะหมวดตัวเลขสีแดงอยู่นี่คือนะครับข้อความหรือว่านะครับข้อมูลที่ถูกต้องในการซื้อขายกันในรุ่นนี้ถ้าถามว่ามีแค่รุ่นนี้ไม่มีตัวเลขสีแดงอยู่ด้านหลังได้ซื้อไหมไม่ได้ซื้อนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนั้นจะเก็บสะสมไว้นะครับเป็นกรณีพิเศษก็เห็นจะไม่เป็นไรเพราะว่าธนบัตรรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สวยงามและก็ดูแล้วมีคุณค่าทางจิตใจถ้าจะเก็บไว้สักใบสองใบหรือเก็บเลขตองเลขเรียงอะไรอย่างเงี้ยไว้ก็คงไม่ผิดหวังนะครับภายภาคหน้าเนี่ยนะครับอาจมีมูลค่าสูงเพราะว่าธนบัตรรุ่นนี้ก็นะครับถือว่าเป็นธนบัตรที่ทำกรณีพิเศษอยู่แล้วมีไม่มากมายในตลาดแต่ว่านะครับในส่วนของใบธรรมดานั้นทางด้านของตลาดนักสะสมยังไม่เล่นหากันแต่ถ้ามีใบพิเศษแบบนี้หรือมีอะไรแปลกๆในธนบัตรของคุณนะครับมีหมวดตัวเลขหรืออาจจะมีนะครับภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับมีสององค์อย่างนี้ก็ได้มีการเคลื่อนมาหรือเลข หนึ่งพัน อย่างนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้นะครับมีความแปลกๆนะครับในส่วนของธนบัตรทุกรุ่นนะครับทุกคนไม่มั่นใจว่ามีราคาหรือเปล่านะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอของ Siam Channel ได้นะครับส่งมาให้เราดูนะครับพอเราอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามีราคานะครับเราจะประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านข้อความนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะเพราะบางครั้งนะครับมีข้อความสอบถามเข้ามาจำนวนมากนับหมื่นต่อวันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งพัน บาทด้านหลังเป็น ภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าและมีตัวหนังสือสีแดงอยู่ด้านหลังเท่านั้นที่เรารับซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ